มาค่ะกับงาน Supersports 10 Mile ค่ะ
ครับ ครับผม
เป็นไงบ้างกับ
วันนี้ใช่ไหมครับ
งานที่มาร่วมงานวันนี้
วันนี้ก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆครับ คือผมรู้สึกว่างานเนี้ยเป็นงานที่น่าสนใจมากๆ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรกิมมิคของงานที่เปลี่ยนหน่วยจากกิโลเมตรเป็นไมล์เป็น 10 mile run ใช่ไหมครับ route ในการวิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นให้เราวิ่งผ่านรอบเมืองวิ่งขึ้นสะพาน
เออ
ซึ่งผมมองว่าเป็นโอกาสที่ไม่ได้เกิดขึ้นได้บ่อยๆ เวลาเราจะได้วิ่งไปในเมืองที่ตอนเช้าๆ อากาศดีๆ รถน้อยๆ อะไรอย่างเงี้ยครับ หรือว่าได้มองเมืองวิ่งอยู่ข้างทางโดยที่ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ปลอดภัยใช่ครับ
อย่างโอมเองก็เป็นสาย healthy อยู่แล้ว
ใช่ครับ
แต่ปกติเรามีโอกาสได้ลงแข่งวิ่งลงวิ่งแบบนี้บ้างไหม
ถ้าเป็นแข่งเลยอย่างเงี้ยยังไม่ค่อยมีโอกาสเท่าไหร่ครับ จะมีแค่แบบว่าวิ่งยิบยิบยิบย่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อ่า ครั้งนี้ก็มีโอกาสดีๆอยากจะลองดูไหมโอ
อยากครับครั้งนี้อยากลองครับ อยากลองจริงใช่
จริงๆการลองมันต้องเตรียมตัวพอสมควรนะเพราะมันเล่นมันวิ่งในระยะทางพอสมควร
ครับ ใช่ครับ คือจริง ๆ มันต้องเตรียมตัวเยอะมากครับ เพราะว่าไม่ได้เยอะขนาดว่าเตรียมตัวไม่ได้
อืม
แต่ว่าต้องเตรียมตัวเพราะว่าอย่างผมวิ่งผมอยากนึกออกจะไปวิ่งในหมู่บ้านใช่ไหมผมวิ่งประมาณสัก5กิโลผมเริ่มปวดข้อเท้าแล้ว
อืม อืม
คือถ้าเราไม่ซ้อมเรารู้เลยว่าเราอาจจะไม่ไหวเราอาจจะต้องซ้อมมานิดนึง ซึ่งเขาก็มีโปรแกรม5ไมล์ก็เป็นระยะครึ่งหนึ่งอาจจะให้มือใหม่ได้ลองกันครับผม
แล้วมี10 ไมล์5 ไมล์10 ไมล์อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ครับ
ที่โอมเวลาสำหรับการวิ่งมันให้อะไรกับเราบ้างเราเป็นสายออกกำลังกายอยู่แล้ว
จริงๆ เวลาวิ่งใช่ไหมอ่ะสุขภาพทุกคนรู้อยู่แล้วว่าได้สุขภาพ ผอม
อ่า
หน้าเรียว เรา burn เหงื่อออก เรา burn เกลือ
เออ
burn นึกออกไหมโซเดียมในร่างกายออกหน้ามันจะเรียวหุ่นมันจะ
โซเดียมจะออกแล้วตัวไม่บวมเออ
firm แต่อีกอันนึงที่ผมรู้สึกว่าผมได้เยอะมากเวลาวิ่งคือเวลาวิ่งผมมีสมาธิกับตัวเองมาก
อืม
แล้วผมจะได้คิดนู่นคิดนี่ต่างๆ นานา
อืม
เวลาแบบผมกำลังจะคิดงาน หรือว่าคิดว่าจะทำอะไรต่อทำไอ้ตรงนี้กำลังจะคิดว่าจะต้องอะไรยังไงเวลาวิ่งอะผมจะนั่งนึกไปด้วย แล้วพอวิ่งเสร็จมันจะนึกออก คือเหมือนมันเป็นช่วงเวลาที่เราเลือดสูบฉีดอะครับ
อืม
แล้วเหมือนสมองมันทำงานเต็มที่เลือดมันไปเลี้ยงเต็มที่ ใช่
มันก็ให้อะไรกับตัวเลย
ใช่ครับ
อ่ะฝากหน่อยโอเชิญชวนมาร่วม
ฝากด้วยครับผมฝากด้วยครับ Super Sport 10 Mile Run นะ Presented by PUMA นะครับ ก็ฝากด้วยงานนี้ก็เป็นงานที่น่าสนใจมากๆครับ ไม่ต้องไปแข่งกับใครชนะใจตัวเองก็พอครับ
โอมช่วงหลังปีใหม่ทำอะไรบ้างลูก
ช่วงหลังปีใหม่ทำอะไรบ้างช่วงหลังปีใหม่ก็อยู่กับครอบครัวบ่อยครับ
เออ
ช่วงนี้ได้กลับไปอยู่กับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมเป็นไฮไลฟ์สไตล์ช่วงนี้หลังจากที่แบบว่าเราทำงานหนักมาตลอดปีที่แล้วมา
ครับ ก็เป็นช่วงเวลาที่พูดตรงๆมันเป็นช่วงเวลาที่ผมได้พักผ่อนเยอะมากเป็นช่วงเวลาที่ผมได้นอนดูซีรีส์นอนดูหนังได้
อืม
แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ เขาเรียกว่าอะไรลด energy ตัวเองลง
อืม
นิดนึง เพื่อที่จะได้รู้สึกผ่อนคลายบ้างอะไรเงี้ย ก็เป็นอีกไลฟ์สไตล์หนึ่ง
ทำไมจะบอกใช้คำว่าลด energy ตัวเองลงก่อนหน้านี้คือเราใส่เต็ม
ก็ปกติ
max เหรอ
ใช่ก่อนปีใหม่คือผมจะทำนู่นทำนี่ทั้งวันใช่ไหมแต่พอหลังปีใหม่ช่วงปีใหม่คือผมแบบ slow life มาก อยากตื่นกี่โมงก็ตื่น อยากกินอะไรก็กิน อยากทำอะไรก็ทำมันเป็นช่วงเหมือนพักร้อนจริง ๆ กับร่างกายตัวเองครับ ก็กำลังดึงตัวเองกลับมา <laughs> ครับ
แต่ที่แน่ๆคือลูกสองคน
อะไรนะครับ
ลูกสองตัว
ลูกสองตัวก็ไม่ได้ทำให้พักเท่าไหร่ครับลูกสองตัวก็เต็มที่อยู่ครับก็อย่างงานเนี้ยก็มีความสำคัญมากคือผมต้องซ้อมวิ่งไม่ใช่แค่วิ่งงานนี้ผมต้องพาหมาไปวิ่ง
เออ อืม อืม อืม
วิ่งเร็วมาก ใช่
เป็นไงบ้างการดูแลเขาโตขึ้นทุกวันทุกวันแล้วโอม
โตขึ้นทุกวันครับตอนนี้ก็จะ10 เดือนแล้ว
เออ
ใช่ครับ
ช่วงระยะ10 เดือน
35 โลครับตัวหนึ่ง
เอาไหวไหมฮะเวลาเขากระโจนเข้าหาอะไรอย่างเงี้ย
เขาไม่ค่อยกระโจนใส่ผมแต่เขาจะกระโจนใส่แขกที่มาบ้าน ทุกครั้ง
เป็นเพราะ
เป็นเพราะเขาตื่นเต้นแล้วเขาอยากรู้จัก
อ๋อ
ครับ
แต่กับโอมเวลาโอมเล่นกับเขาก็เห็นมี moment น่ารักน่ารักในไอจีเยอะนะ
ใช่เวลาเล่นกับเขาก็น่ารักคือเขาน่ารักอ่ะใครน่ารักมาเราก็น่ารักด้วยอ่ะ
อือฮะ
ใช่ไหม
อือฮะ
ครับ
สร้างไอจีให้เขาด้วยนี่
ใช่ครับสร้าง IG ให้เขาด้วยคืออยากให้เขาจริงๆอยากให้เขาไปถ่ายเองโพสเองเขาก็รู้มุมกล้องแหละแต่เขาไม่ทำไงเราก็เลยต้องทำให้เขาไง
เออ เออแต่ต้องมีผู้ติดตามเยอะนะไอจีเขาอะตามเยอะมาก
ครับผมขอบคุณ ทุกคนมากครับขอบคุณทุกคนที่เอ็นดูน้องๆนะครับ
อ่าฮะจะดันลูกเข้าวงการไหมครับโอม
จริงๆอยากมากเลยนะอยากพามาเจออยากพามาเจอแฟนๆมากเลยแต่รู้ไหมว่าการที่พาออกบ้านแต่ละครั้งมันลำบากมาก
เออ เออ
แล้วถ้าสมมติออกมาคนเดียวอ่ะเอาไม่อยู่นะ
อืม
ไม่ไหว
อืมเป็นว่าอะไรโอมคือเขาซนมาก
สองตัว70 โลแล้วครับหลุดไปตัวหนึ่งอ่ะตามจับไม่ได้แล้วนะหายไปเลย
อ่าฮะ อืม
ประมาณนั้นครับมันมีหลายๆอย่าง
อย่างในบ้านนี่ดูแลยังไงครับ เฟอร์นิเจอร์ของที่วางอยู่ในบ้าน
ไม่กัดครับไม่กัดเชื่อไหม
จริงเหรอ
ใช่ผมแบบปล่อยตั้งแต่เด็กๆเวลา
อืม
คือผมให้เวลาให้ความรักอยู่กับเขาเวลาเราดูแลเราจะเหมือนอยู่กับเขาตลอด24ชั่วโมงเลยอะไรเงี้ยเขาเดินไปตรงไหนเราจะรู้ตลอดกำลังจะกัดโซฟากำลังจะกัดตู้แล้ว
อืม
แอะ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 เขาก็ไม่ทำตั้งแต่เด็กๆจนโตมาเงี้ย
เออ ทุกวันนี้ก็คือไม่ทำอะไรในบ้านเสียหายเลย
ไม่มีครับ
เออพี่เห็นเวลาเขาเล่นกับโอมพี่เออเดี๋ยวโดน
ไม่มี ไม่มีไม่มีฉี่ไม่มีอึในบ้านด้วย
เออ
ไม่มีเลย
โอ้โชคดีมาก
ใช่ไม่ทำลายข้าวของด้วยอย่างมากก็กินน้ำแล้วแบบปากรั่วครับน้ำก็กินน้ำเสร็จทีนึงก็เปียกทั้งบ้านแค่นั้นแค่นั้น
เออ เออมีอะไรที่เราต้องดูแลเขาเป็นพิเศษไหม
มีอะไรที่เขาต้องเป็นพิเศษใช่ไหมก็ต้องเป็นเรื่องความรักนี่แหละครับต้องให้ความรักมากเป็นพิเศษ
อืม อืม
ยิ่งกว่าติดยิ่งกว่าคนแบบ
เออ
อยู่ด้วยกันอีกอะนึกออกปะเขาติดคนมากนะเขาแบบเราออกไป2 ชั่วโมงออกไปฟิตเนสกลับมาอย่างเงี้ยโหหอยหอนจะเป็นจะตายกระโดดกระโดดคิดถึงเหมือนไม่ได้เจอมาหลายวันโอ้ยดราม่าเก่ง
เออ อย่างนั้นเลยเหรอ แต่สองตัวเขานี่กันบ้างไหมเขาอิจฉากันบ้างไหมเวลา
อิจฉาครับเป็นเรื่องปกติคือถ้าเวลากลับมาบ้านใช่ไหมสมมติพี่โกกระโดดใส่ผมปุ๊บ
อะไร เออ เออเออ
แล้วเด่นเห็นเด่นจะมากระโดดแทรกอ่ะโกอยู่นี่เด่นจะกระโดดแทรกตรงนี้ปุ๊บ
เออ
โกก็จะไปกัดเด่น
เออ
ทีเนี้ยเขาจะเลิกยุ่งกับผมแล้วเขาจะไปกัดกัน
ก็เลย
ไปกัดกันเองประมาณนี้ครับ
ก็ชีวิตก็ช่วงนี้ก็ slow life เลย
ก็ slow life ครับแต่ก็ไม่ slow ขนาดนั้นเพราะว่าจริงๆก็มีแรงบันดาลใจหลายๆอย่างที่อยากทำในปีนี้ครับ
เรียกมันใจอย่างหนึ่งเห็นกลับไปขี่มอเตอร์ไซค์อีกแล้ว
กลับไปขี่มอเตอร์ไซค์ครับแน่นอนแรงบันดาลใจอยากจะเอาจริงเอาจังด้านนี้แล้วก็มีอะไรหลายๆอย่างที่อยากทำในปีนี้ครับ
อืม เฮ้ยปีนี้อยากเอาจริงเอาจังทำไมกันจะลงแข่งเลยไหมโอ้โหเรื่องขี่มอเตอร์ไซค์
ถ้าลงแข่งจริงมันเหมือนมันต้องเตรียมตัวไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วแหละเพราะว่ารายการปีนี้เขาเหมือนเขาเรียกว่าอะไรเขาลงล็อกตัวไปหมดแล้วอะไรเงี้ยครับถ้าแข่งก็ต้องปีหน้าแต่ปีนี้อาจจะเป็นปีที่ได้เตรียมตัวเต็มที่
อืม อืมอืม อืม ตอนนี้เริ่มกลับมาเห็นขับไปที่สนามไปสนามบ่อยๆ
ครับ
เราตั้งใจยังไงฮะ
ตั้งใจยังไงตั้งใจจะทำให้ดีที่สุดให้เต็มที่ที่สุดถึงโกหนึ่งที่ผมตั้งไว้กับตัวเองได้ผมจะไปแข่ง
อืม ยังไงฮะโอนั้นคือต้องอีกนานไหมฮะคิดว่า
มันก็ไม่ได้มีอะไรเยอะครับมันก็จะเป็นเรื่องว่าขี่ได้เวลาตามที่เราต้องการ
อืม
แล้วเราค่อยตัดสินใจว่าเราจะแข่งหรือไม่แข่ง
เออ
แต่เราต้องมีของพร้อมก่อนเราจะไม่ไปแบบ เอ้ยอยากแข่งมั่วๆซั่วๆเราจะต้องเตรียมพร้อมก่อน
ช่วงนี้ training มันยังไงฮะ
ช่วงนี้ training
เตรียมความพร้อมยังไงครับ
ทั้งร่างกายจิตใจเลยครับร่างกายก็เข้ายิม จิตใจก็รักษาสภาพจิตใจให้มันสดใสอะไรอย่างเงี้ยให้มันแบบ fresh ในการทำงานเพิ่ม passion ต่างๆให้กับตัวเอง
มีเวลาไปสนามซ้อม บ่อยมากขึ้นไหมโอมช่วงนี้
ตอนตั้งแต่ปีใหม่มายังไม่ได้ไปครับแต่คิดว่าอาทิตย์หน้าน่าจะไปละ
แล้วเป็นยังไงต่อไปนี้หลังจากเรื่องการซ้อมกับการใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆอยู่กับเรื่องนี้มานานมากแล้วครับอยู่กับการซ้อมแล้วก็การใช้ชีวิตมาสักพักนึงแล้วก็
อืม
balance ได้นะ
อืม
ใช่ใช่ก็เอาวันที่เราไม่ได้ทำงานวันที่เราว่างอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่เหนื่อยจนเกินไปไม่ได้หักโหมจนเกินไปที่แบบเฮ้ยมันไม่ไหวอะไรเงี้ย
อืม อืม
ครับ ครับผม
ขอบคุณครับ เรียบร้อยถ่ายรูปกัน